ำต่อดีกว่า อันนี้ทำต่อก่อนแล้วกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะทำอีกนะ กดลิงก์นี้ทุกคน ไม่รู้เป็นลิงก์อะไรนะ เดี๋ยวนะ ขอเพิ่มเสียงก่อน โอเค แอนซัม แอนซัม ขอบคุณนะ เกรงใจขอหน่อย อ๋อ ลืมคนนี้ไปเลย ใช่ เราลืมคนนี้ นี่ คนนี้นะ ลืมไปเลย ทำคลิปดีนะ นี่ช่องนี้ทำคลิปดีมาก ไว้เหมือนกันแล้วเรา ไว ชื่อเกม <laughs> ไม่เกี่ยวข้องเลย อ๋อ คนนี้ก็ทำคลิปดีนะ เกม CSGO เนอะ ชื่อเกฟ ไหม ไม่ใช่ ชื่อเน็ตเลย เป็นชาย บี้เคยไปเป็นคนถือ <laughs> ไม่ใช่ ฉันไม่ใช่ดอนโทเรโต้ น้อง คือพี่ไม่ใช่ดอนโทเรโต้ ถือฉากฟาสเก้า ภาคนั้นนี่คือแบบ โอ้โห บู๊ระห่ำมาก แตกต่างจากภาคอื่น ก็ภาคนั้นมันไม่มีความ make sense อะนะ Nice of กดลิงก์นี้เหรอ โดนดักควาย <laughs> หวังว่าไม่ติดลิขสิทธิ์นะ เพลงนี้มาก่อน you up นะ หวังว่าไม่ติดนะ แล้วก็เรื่องแป้มด้วย เดี๋ยวขอเมื่อกี้ไอ้คลิปนั้นผมยังไม่ได้เจาะลึกนะ ยังไม่ได้เจาะลึก เดี๋ยวนะ กูสวยเกมทูนควาย ไม่ได้เจาะลึก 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 โอเค ไม่ได้เจาะลึกเลย เดี๋ยวขอปิดแป๊บหนึ่งนะ เมื่อตะกี้นี้ก็ต้องขอโทษด้วยนะที่ตัดฉากนั้นไปเพราะว่าพี่ผมมาพอดีอะนะ เดี๋ยวผมมาเจาะลึกช่องเกมช่องไอ้แป้มผู้เกียรติเกมทูสหน่อยดีกว่า คลิปแรก Dark Desire ใช่ไหม เพลงก็น่าจะไม่ติดลิขสิทธิ์นะ แต่ไอเพลง Never Gonna Give You Up นี่แหละ โดนดักควาย นี่ไง Q&A จำได้ว่าฉันเคยตอบไปตรงไหนว่าอยู่ข้างล่างสุดไหม นี่ไง นี่ไงเกลียดเกมทูนเพราะมันก็ <laughs> รวมถึงบางตัวละครมันเกี่ยวตรงไหนวะ เอ้ย เหี้ย คิวมาสกูมาที่หน้าอย่างเกลียด <laughs> เด็กมาของเกมทูนนี่อย่างหล่อโอ้โหออกแนวเกาหลีหน่อยนะ มาสเกมทูนอันนี้ดูดีนะดูสวยงามดีผมชอบเฟสนี่ดี ลาคม กดไม่มีประโยชน์ เนี่ยไอ้รูปภาพสองรูปภาพนี้ดีนะที่มันเซ็นเซอร์เนี่ย มันกำลังดูดแท่งกล้วยอยู่นะเรียกว่าดิวโดก็ได้อะ <laughs> ขอเงียบสักพักก่อนคิดถึงเสมอแพน ชื่อแพนเค้กเหรอ ไม่รู้ว่าจะต่อเรื่องยังไงนะก็น่าสงสารดีหรือว่าจะอะไรดีอะนะ คลิปนี้ด้วย Dark Desire อีกครั้งหนึ่ง part 6นี่มันอะไรครับเนี่ย นี่มันอะไรครับเนี่ย โอเค กดดูต่อ โอเคปกติดีไม่ได้มีปัญหา404หลังหักหลังเพื่อนตัวเอง ไปทัวร์ลงบางช่องนี้ก็เกมทู
Hello everyone, my name is Blue798 and welcome to watched a lot of the recent story of videos. Yeah, it's got some story.
เหมือนเขาจะแค่เกลียดพวก Minecraft เฉยๆนะเป็นพวก Minecraft Story Mob อะนะ Minecraft มีเดี๋ยวนะเกมทูน เนาะ ตอนนี้เกมทูนทำคลิปไหนบ้างอันนี้ก็จะเป็น Daddy Long Leg นะ ไม่เคยเจอตัวละครตัวนี้นะแต่เกมทูนเอามาแต่งเองเหรอเนาะ นี่ก็จะเป็นวิกเตอร์ ทำคลิปดีหมด มีโกเรม ฮักกี้วอกกี้เกิดขึ้นมาได้ไง อันนี้จบแล้วเนาะ Squid Game จบแล้ว มี Cartoon Cat เหมือนว่า Friday Night Funkin' จะไม่มีตอนต่อไปแล้วนะ นี่ไงตอนล่าสุดน่าจะเป็นตอนนี้แหละ Friday Night Funkin' Logic นะ นี่มีครูบาวดี้เลย เรื่องทำดี Cookie Run มีแค่ตอนเดียว นี่ Mustic Man นะผม ตอนนี้ผมชอบสุดละอันนี้จะเป็น mod ของ JC Boy นะเป็นของอันนี้เกมทูนเอา mod มาจากของคนไทยเลย Mod Stick Man เป็น mod ของคนไทยนะ mod ของ พี่ JC นะพี่ JC ตอนนี้ผมชอบสุดแล้วแหละเป็น Funny Funkin' ตอนที่ผมชอบสุดตลอดกาลเพราะว่า mod นี้เป็นของคนไทยด้วยนะ ก็คือ JC Boy นั่นเอง ได้เจอว่า เพิ่งได้เห็นครั้งแรกว่าเกมทูนก็เอา mod ของไทยมาลงด้วยมาทำเป็นการ์ตูนด้วยนะ กับ Stickman ของพี่ JC Boy เออ นี่ไงจำได้ไอ้หน้าปกของที่พี่เฟรม FF เอามาทำอะนะ Imposter Rematch ไอ้ตัวบักเขียวอะ อันนี้โปโก้ปาร์คนี่ตอนที่โคตรหดหู่ แล้วก็มีไออาโน บัก Imposter ใจเกเร มันเป็นคนใจเกเร ตอนนี้ดีที่สุดตลอดกาลแหละ มีเนื้อเรื่องปูเนื้อเรื่องดี ทั้งตัวละครตัวหน้าเก่าๆก็กลับมานะ แต่ตอนนี้โคตรหดหู่เพราะว่าบทปูเนื้อเรื่อง Imposter โคตรใจเกเร น่าจะมีแค่นี้อะเนาะ อันนี้ก็จะเป็น mod ของคนไทยนะ mod ของ JC Boy เกมทุนเอามาทำไง เกมทุนอาจคิดว่า JC Boy เป็นคนต่างประเทศหรือเปล่า ว่าเป็นคนมาจากประเทศอื่นที่ไม่ใช่ประเทศไทยนะ แต่ความจริงคือคนไทยเด้อ โอเค มีแค่นี้แหละ เกมทูนี้ช่องนี้ดีมากนะ ถ้าเป็นแฟนในฟังกินที่ผมชอบสุดก็จะเป็นนี่ Plastic Man นะผม ผมพูดซ้ำมากนะไอเรื่อง mod ของพี่ JC Boy คนไทยของเราเนี่ย ทำ mod นี้เจ๋งดีนะ โอเค น่าจะมีแค่นี้เหรอเนาะ โอเค bye bye